สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่กรุงปักกิ่งนะครับผมก็จะเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ยจะมีบ้านแบบหูท่งนะครับผมซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีบ้านแบบสี่ประสานหรือว่าที่ภาษาจีนเรียกว่าซื่อเหอหยวนนะครับผมซึ่งเป็นบ้านที่ มีอาคารเนี่ยอยู่ล้อมรอบนะครับผมแล้วก็มีลานอยู่ตรงกลางบ้านนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่เรียกว่าหยงเหอกงนะครับผม
จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างรา
เมื่อกี้ก็ไปเที่ยววัดลามะมานะครับผมซึ่งเป็นวัดเนี่ยที่สร้างขึ้นนะครับผมในสมัยของราชวงศ์ชิงเนาะ ซึ่งชื่อภาษาจีนเขาก็คือ หยงเหอกงนะครับผมก็คือใช้พระราชวังนะครับผมของจักรพรรดิหยงเจิ้งเนี่ยมาทำเป็นตัววัดนะครับผมก็ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับผมในปักกิ่งที่รวมทั้ง3วัฒนธรรมหลักของจีนนะครับผมก็คือชาวฮั่นชาวมองโก ชาวแมนจู แล้วก็ทิเบตนะครับผมคือข้างใน สวยมากๆนะใครมาปักกิ่งนะอยากให้มาครับผม เมื่อกี้ก็ไปเที่ยววัดลามะมานะครับผมสำหรับใครที่มาเที่ยวที่วัดลามะนะครับผมบริเวณด้านหน้าของวัดนะครับเยื้องๆนะครับผมจะมีร้านติ่มซำนะครับผมเป็นร้านขึ้นชื่อนะครับผม เขาบอกว่าอร่อยนะครับผมมาลองหน่อยครับผม
多么珍贵，几分憔悴。青丝脸不过山
มาแล้ว
碎，千影斜阳天水。